ชายชาตรีพิโรธโลหิตศาสตร์กระเซ็น59แล้วถ้าหากทวยเทพพิโรธเล่าจะเป็นเช่นไรหลังจากซูอี้ทราบข่าวการเสียชีวิตของเย่หลินเขาก็ขมวดคิ้วเดินเข้าไปในลานบ้านตระกูลเย่เย่จินเทียนเห็นเขาจึงขมวดคิ้วถามว่าท่านเป็นใครข้าเพียงแค่มาดูเย่หลินซูอี้พูดจบก็เดินตรงไปยังร่างของเย่หลินเย่สยาเซวีนอยู่ข้างกายเย่หลินเมื่อหันกลับมาเห็นซูอี้ก็สุดที่จะทนไหวโผเข้ากอดซูอี้ร้องให้น้ำตานองหน้าท่านอาจารย์เย่จินเทียนก็ได้ยินมาว่าลูกสาวของตนมีอาจารย์แต่เขาก็ไม่ได้เหมือนไปอย่างเยี่ยนและอวีจื้อเหยาที่ไปสืบประวัติของซูอี้เขาเพียงแต่คิดไปฝ่ายเดียวว่าคนแซ่ซูผู้นี้น่าจะเป็นสหายเก่าของท่านพ่อน่าจะเป็นผู้อาวุโสอายุ 70-80 ปีท่านปู่จะให้เย่สยาเซวีนคารวะเด็กหนุ่มเช่นนี้เป็นอาจารย์ได้อย่างไรซูอี้ลูบหลังเย่สยาเซวีนเบาๆสองครั้งกระซิบว่าเอาล่ะไม่เป็นไรเย่จินเทียนมองเห็นทั้งหมดในใจเต็มไปด้วยความรู้สึกซับซ้อนเมื่อครู่เย่สยาเซวีนเสียใจมากเขาผู้เป็นพ่อก็ปลอบโยนอยู่ตั้งนานเย่สยาเซวีนก็ไม่ได้กอดเขาหาที่พึ่งเช่นนี้ท่านคืออาจารย์ของเซวีนเซเวียนหรือเย่จินเทียนพิจารณาซูอี้เมื่อครู่ตอนซูอี้เข้ามาเขาถามซูอี้ว่าเป็นใครซูอี้กลับตอบว่ามาดูเย่หลินซูอี้ลูบศีรษะของเย่สยาเซวีนเบาๆพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าเอาละข้าขอคุยกับพ่อของเจ้าสักครู่เป็นศิษย์อาจารย์กันวันหนึ่งก็เปรียบดังบิดาไปชั่วชีวิตสำหรับซูอี้แล้วในใจของเขาก็ถือว่าเอ็นดูเย่สยาเซวีนมากเมื่อเจอเรื่องเช่นนี้ในวันนี้ซูอี้ก็ทำได้เพียงใช้วิชาที่ทำให้จิตใจสงบเพื่อให้นางไม่เสียใจมากนักเย่สยาเซวีนค่อยๆสงบสติอารมณ์ลงเช็ดน้ำตาแล้วยืนนิ่งอยู่ข้างๆไม่พูดอะไรท่านกับพ่อของข้ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรเย่จินเทียนมองภาพวาดบนโต๊ะด้านบนมีคำว่ามอบภาพให้เย่สยาเซวีนและก่อนพ่อของเขาจะสิ้นใจก็นั่งอยู่หน้าภาพวาดนี้จากไปอย่างสงบราวกับได้รับการปลดปล่อยถือว่าเป็นสหายเก่ากระมังซูอี้พูดพลางเดินมาถึงข้างศพของเย่หลินแล้วขมวดคิ้วถามว่าก่อนตายถูกกระตุ้นอะไรมาเห็นได้ชัดว่าซูอี้มองปราดเดียวก็รู้สาเหตุที่ทำให้เย่หลินตายเร็วขึ้นเย่จินเทียนจึงได้แต่เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ฟังอีกครั้งเจ้าสยาซานเหอนั่นยังไม่ไปยังอยู่ที่ห้องโถงใหญ่ซูอี้ฟังจบก็ขมวดคิ้วเดินออกจากห้องหนังสือท่านอาจารย์ท่านจะไปไหนเย่สยาเซวีนไม่รู้ว่าซูอี้จะทำอะไรเจ้าอยู่ที่นี่รอไปก่อนวินาทีต่อมาซูอี้ก็ปรากฏตัวที่ห้องโถงใหญ่แล้วสยาซานเหอในตอนนี้ยังคงรอเขาอยู่รอให้เย่สยาเซวีนอนุญาตให้เขาไปเรื่องในวันนี้ว่ากันตามจริงก็เป็นเพราะเขาถ้าหากเย่สยาเซวีนคิดบัญชีทีหลังด้วยความสามารถของซูอี้เขาก็หนีไม่พ้นเช่นกันขณะที่เขากำลังรออย่างร้อนรนซูอี้พลันปรากฏตัวตรงหน้าเขาราวกับภูตผีซูอี้ท่านมาได้อย่างไรสยาซานเหอตกใจจนทำอะไรไม่ถูกซูอี้ถามด้วยน้ำเสียงเย็นชาเรื่องในวันนี้เป็นแผนของเจ้าใช่หรือไม่สยาซานเหอรีบกล่าวว่านี่เป็นแผนของเย่จินเทียนข้าเพียงแค่ถูกเขาใช้ประโยชน์ผู้บำเพ็ญเซียนระดับจินตันถูกคนธรรมดาใช้ประโยชน์งั้นหรือซูอี้เหลือบตามองขึ้นสยาซานเหอราวกับถูกมือยักษ์ที่มองไม่เห็นจับคว้าลอยอยู่กลางอากาศพลังปราณในร่างถูกผนึกไว้ทั้งหมดเขาเหมือนลูกแกะที่รอการเชือดผู้บำเพ็ญระดับจินตันต่อหน้าซูอี้ไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่ามดสักเท่าไหร่ ซูอี้อย่าฆ่าข้าข้าผิดไปแล้วข้าถูกความโลภบังตาสยาซานเหอพูดจาไม่เป็นภาษาด้วยความกลัว พูดว่าท่านต้องการอะไรข้าให้ท่านได้ทั้งหมด ก่อนหน้านี้ท่านไม่ได้ให้ข้าเป็นกระสอบทรายให้คุณหนูใหญ่เยี่ยหรือข้าจะทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถแน่นอนทำผิดก็ต้องชดใช้ ซูอี้พูดจบ มือซ้ายของสยาซานเหอก็ระเบิดออกเป็นม่านโลหิตสยาซานเหอร้องโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวด เขาไม่คิดว่าซูอี้จะโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ ในห้องโถงใหญ่นี้ยังมีคนตระกูลเยี่ยอีกไม่น้อย คนเหล่านี้ล้วนตกใจกลัวจนวิ่งหนีออกจากห้องโถงใหญ่ ซูอี้มือเดียวพอหรือไม่ ข้าผิดไปแล้วข้ารับรองว่าจะไม่กล้าอีกแล้ว ซูอี้ไม่ได้ ตอบเขา มืออีกข้างของสยาซานเหอก็ระเบิดตามไปด้วย ม่านโลหิตฟุ้งกระจาย ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม เขาคือคนของข้า คำพูดของซูอี้จบลง ร่างทั้งร่างของสยาซานเหอก็กลายเป็นม่านโลหิตทันที ดวงจิตสีทองอ่อนๆลอยออกมากำลังเตรียมจะหนีไป ซูอี้โบกมือใหญ่ ดวงจิตดับสลาย ซูอี้ทำทุกอย่างเสร็จสิ้น ก็ค่อยๆ กลับไปยังห้องหนังสือของเย่หลิน ถามเย่จินเทียนว่ามีพู่กันหมึกกระดาษหรือไม่ จะเอาพู่กันหมึกไปทำอะไร เย่จินเทียนไม่เข้าใจเจตนาของซูอี้ พ่อของเขาเสียชีวิตแล้ว ตามหลักแล้ว เขาก็ควรจะจัดงานศพให้พ่อของตนได้แล้ว แต่เย่สยาเซวินบอกว่าต้องรอท่านอาจารย์มาก่อน แล้วยังจะเผาศพท่านปู่ และนำท่านปู่กับภาพวาดบนโต๊ะนั้น ไปไว้ในห้องเดียวกัน ชีวิตนี้ของเย่หลินเรียกได้ว่าช่วยชีวิตคนมานับไม่ถ้วน หลังจากนี้ย่อมมีผู้คนมากมายมาแสดงความอาลัย ดูจากสถานการณ์ของตระกูลเย่แล้ว ท่านปู่ก็น่าจะหาที่ฮวงซุยดีๆฝังศพถึงจะถูก ถึงแม้จะเผา ก็ควรจะนำอัฐิไปไว้ในวัด ให้ผู้คนนับหมื่นกราบไหว้ เดิมทีเรื่องงานศพของท่านปู่ ก็ทำให้เย่จินเทียนตัดสินใจลำบากแล้ว ตอนนี้ซูอี้ยังมาขอพู่กันหมึกกระดาษอีก นี่มันเรื่องอะไรกัน ความปรารถนาสุดท้ายก่อนตายของเย่หลินไม่มีอะไรอื่น ก็คือหวังว่าอัฐิจะสามารถอยู่กับภาพวาดของซูอี้ได้ ซูอี้จะไม่เข้าใจความคิดของเขาได้อย่างไร แม้ว่าคนรับใช้ในตอนนั้นจะคิดไม่ซื่อกับซูอี้ แต่เย่หลินตั้งแต่ต้นจนจบ จริง ๆ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีกับซูอี้ ซูอี้ก็ไม่อยากจะถือสาอะไรอีกแล้ว ท่านอาจารย์ข้าไปเอามาให้ เยสยาเซวีนพูดจบ ก็รีบไปหาพู่กันหมึกกระดาษแท่นฝนหมึกมา วางไว้บนโต๊ะไม้ และยังนำภาพวาดที่ซูอี้มอบให้ตน ไปวางไว้ข้างๆ วินาทีที่ซูอี้หยิบพู่กันขึ้น เยสยาเซวีนและเย่จินเทียน ต่างก็รู้สึกได้ว่า บรรยากาศโดยรอบเปลี่ยนไป ในสายตาของคนทั้งสอง ซูอี้ราวกับเทพเจ้ายืนตระหง่านอยู่หน้าโต๊ะหนังสือ ปลายพู่กันตวัดวาดราวมังกรท่องเมคา ชั่วพริบตาก็ได้ทิ้งท้ายบทกวีแห่งเต๋าไว้ว่า โจเทียน ดวงตะวันจันทราเคยหยุดนิ่ง เมื่อใดแผ่นดินขุนเขาสายน้ำล้วนปรวนแปร ผู้ตายคือผู้คงอยู่คนเรานั้นโดดเดี่ยว แม้กระทั่งขวานที่ทิ้งไว้ก็ผุพังไปตามกาลเคยมีสหายเก่านามเย่หลิน เมื่อปลายพู่กันตวัดลงครั้งสุดท้าย วางคิ้วของเย่หลินพลันปรากฏแสงสีขาวจางๆรวมตัวกัน เย่สยาเซวีนได้ยินแว่วๆ เสียงของท่านปู่ดังแว่วอยู่ในหู เซวีนเซวีนปู่ไปแล้วนะอย่าเสียใจไปเลย ชาตินี้ปู่ไม่มีอะไรให้เสียดายอีกแล้ว ทุกอย่างฟังท่านอาจารย์ของเจ้าก็พอ ท่านปู่เยสยาเซวีนเป็นเพียงเด็กผู้หญิง เมื่อเผชิญหน้ากับเรื่องเช่นนี้ก็ยังคงอดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตา ส่วนเย่จินเทียนเขาก็ได้ยินเสียงของพ่อตนเช่นกัน กระทั่งมองเห็นแผ่นหลังของท่าน ในที่สุดก็ยังคงต้องฝังร่างคืนสู่ดิน นี่ก็เป็นการตัดสินใจที่ซูอี้ทำเพื่อเย่หลิน เย่หลินไม่ต้องการให้ฝังร่าง ก็เพียงแค่ต้องการหลังจากตายไปแล้ว จะได้อยู่กับภาพวาดของซูอี้ บัดนี้ซูอี้มอบอักษร ให้ทั้งยังเรียกขานว่าเป็นสหายเก่า ด้วยระดับพลังของเย่หลิน หลังตายไปดวงวิญญาณจะไม่เกิน7 วันก็จะสลายไป ผู้ที่ไม่มีพลังระดับจินตั้นขึ้นไปยิ่งไม่มีเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ซูอี้ใช้อิทธิฤทธิ์อันยิ่งใหญ่รวบรวมดวงวิญญาณของเขา ส่งไปยังอีกโลกหนึ่งที่เรียกว่า จิวโย เทพผีผู้ควบคุมการเวียนว่ายตายเกิด ก็ไม่กล้าที่จะไม่ให้หน้าซูอี้ทำทุกอย่างเสร็จสิ้น ซูอี้พูดกับเย่จินเทียนว่านำพ่อของท่านไปฝังเถิด อักษรชุดนี้ก็นำเข้าไปในโลงศพด้วย อักษรชุดนี้ของซูอี้สามารถข่มขวัญเทพผีได้ เสริมส่งบุญบารมี ชะตาของตระกูลเย่ก็จะดีขึ้นเพราะภาพวาดนี้ เย่จินเทียนไม่ใช่คนโง่ รับรู้ได้ถึงความไม่ธรรมดาของซูอี้แล้ว จึงถามว่า คุณซู ท่านกับพ่อของข้ารู้จักกันเมื่อใด ซูอี้ก็ไม่ได้ปิดบังอะไร 68 ปีที่แล้วกระมัง เย่สยาเซวีน และเย่จินเทียนต่างก็ฟังจนตะลึง เย่หลินมีอายุไข 78 ปี 68 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเย่หลินยังเป็นเพียงเด็กอายุ10 ขวบ เย่จินเทียนไม่กล้าที่จะไม่เชื่อ ในโลกนี้มีผู้บำเพ็ญเซียนอยู่จริงเขารู้ แต่เหมือนซูอี้เช่นนี้ ผู้บำเพ็ญเซียนที่ใบหน้ายังคงเยาว์วัยราวกับเด็กหนุ่ม มีไม่มากนักจริงๆ เย่สยาเซวีนจ้องมองซูอี้อยู่ครู่ใหญ่ ที่แท้อาจารย์ของนางเป็นสหายเก่าของท่านปู่จริงๆ เซวีนเซเวียนเจ้าสยาซานเหอนั่นข้าจัดการแล้ว ซูอี้กล่าวว่าคนผู้นั้นจิตใจไม่ซื่อ เปลี่ยนคนมาฝึกซ้อมกับเจ้าดีกว่า เย่สยาเซวีนจิตใจดีงาม ยังไม่เคยผ่านเรื่องการฆ่าฟัน แต่ซูอี้ผู้ซึ่งปกป้องคนของตน เย่หลินถือว่าตายเพราะสยาซานเหอ ก่อนหน้านี้ก็เคยไว้ชีวิตเขามาครั้งหนึ่งแล้ว เขามาหาเรื่องอีกครั้งก็ถือว่าสมควรตายแล้ว เย่จินเทียนไม่รู้จะพูดอะไรดี พลังบำเพ็ญของสยาซานเหอ ในสายตาของเขาถือว่าเหนือฟ้ามากแล้ว เดิมทีคิดว่าจะยอมประนีประนอมไปก่อน รอโอกาสแจ้งเรื่องนี้ให้หน่วย 13 ทราบ ให้พวกเขามาจัดการ ท่านสยาซานเหอตายแล้วหรือ เย่จินเทียนกลืนน้ำลายอย่างแรง เมื่อครู่ซูอี้ออกไปชั่วครู่ ก็เพื่อไปฆ่าสยาซานเหอ ต้องรู้ว่านั่นคือผู้บำเพ็ญเซียนระดับจินตั้นเชียวนะ ซูอี้พยักหน้าเล็กน้อย กล่าวว่าข้าขอตัวก่อน ผู้ล่วงลับไปแล้วขอให้ทำใจเสียเถิด เย่จินเทียนทำได้เพียงคำนับซูอี้ กล่าวว่าข้าน้อยไม่ไปส่งขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ไม่ส่งแขกก็เป็นธรรมเนียม วันรุ่งขึ้นข่าวการเสียชีวิตของเย่หลิน ก็แพร่สะพัดไปทั่วทั้งหัวเซีย หมอเทวดาแห่งยุคได้จากไปแล้ว ผู้คนที่เคยได้รับบุญคุณจากเขา ได้รับการรักษาต่างก็มายังตระกูลเย่เพื่อแสดงความอาลัย ซูอี้ไม่ได้ไป คนตายดุจตะเกียงดับ เขาทำไปมากพอแล้ว ไปอีกก็ไม่มีความหมายอะไรมากนัก เคยมีสหายเก่าเสียชีวิตไปกี่คนแล้ว ซูอี้ก็จำไม่ได้แล้ว เกิดแก่เจ็บตายซูอี้เห็นมามากเกินไปแล้ว จนกระทั่งช่วงบ่าย ซูอี้จึงไปเปิดร้านหนังสือ ตอนที่เขาเปิดประตู อูเหวินเจอและหัวหน้าสำนักงานเขตคนนั้นก็รออยู่ที่ประตูแล้ว หัวหน้าอู่พวกท่านมีธุระอะไรหรือ ซูอี้เหลียบมองอูเหวินเจ๋อนี่น่าจะรอเขาอยู่สินะ อูเหวินเจ๋อสำรวจซูอี้ขึ้นลง ขมวดคิ้วถามว่าท่านก็เป็นผู้บำเพ็ญเซียนหรือ ซูอี้ส่ายหน้ากล่าวว่าท่านอ่านนิยายมากไปหรือเปล่า เด็กสาวข้างๆกลับพูดอย่างมั่นใจว่า เขาคือผู้บำเพ็ญเซียน แต่บนตัวเขาไม่มีพลังปราณนี่นา อูเหวินเจ๋อมองไม่ออกจริงๆ ว่าบนตัวซูอี้มีลักษณะใดของผู้บำเพ็ญเซียน ข้าบอกว่าเป็น เขาก็ต้องเป็นแน่นอน เด็กสาวมองซูอี้อย่างไม่แสดงอารมณ์ กล่าวว่าท่านทำให้ข้ารู้สึกคุ้นเคยมาก พวกเราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่า ซูอี้หัวเราะ เด็กผู้หญิงสมัยนี้กระตือรือร้นกันขนาดนี้เลยหรือ อูเหวินเจอได้ยินคำพูดของซูอี้ ก็รีบดึงเด็กสาวข้างๆแล้วพูดว่า หัวหน้าอย่าใจร้อน เขาเป็นแค่คนธรรมดา เจ้าหนุ่มคนนี้ช่างหาเรื่องตายจริงๆ กล้าลวนลามหัวหน้าหน่วย 13 ของพวกเขา ทั่วทั้งโลกผู้บำเพ็ญเซียน ใครก็ตามที่เคยเห็นฝีมือของหัวหน้าพวกเขา คนไหนบ้างที่ไม่หุบหางทำตัวเงียบๆ ข้าไม่ตีเขาหรอก เด็กสาวยังคงจ้องมองซูอี้ กล่าวว่าท่านคือผู้บำเพ็ญเซียน ซูอี้กล่าวว่าข้าไม่ใช่เขาก็ไม่นับว่าเป็นผู้บำเพ็ญเซียนจริงๆ เพราะไม่เคยฝึกบำเพ็ญเซียนมาก่อน การบำเพ็ญเซียนที่ว่า ก็คือคนธรรมดาผ่านการฝึกปราณเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น ซูอี้แข็งแกร่งที่สุดมาโดยตลอด จะต้องการบำเพ็ญเซียนไปทำไม ท่านว่าเป็นก็เป็นแล้วกัน อูเหวินเจอมือกุมขมับ สองคนนี้ทำไมรู้สึกเหมือนเด็กคุยกัน เลยล่ะหัวหน้าของพวกเขาจิตใจเรียบง่ายค่อนข้างไร้เดียงสา เจ้าหมอนี่ทำไมเป็นแบบนี้ไปด้วย ซูอี้ก็ขี้เกียจอธิบาย เปิดประตูเดินเข้าร้านหนังสือไป หลังจากเดินดูในร้านอยู่รอบหนึ่ง ก็เลือกหนังสือเรื่องหยวนซื่ออุ้ยวี่มาอ่าน เขามีเวลามากมาย แต่เขาก็พบว่าในยุคสมัยนี้ หนังสือมีมากกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก หนังสือที่น่าสนใจก็มีมากเกินไป หนังสือเหล่านี้ค่อยๆอ่านก็เพียงพอให้อ่านได้หลายปี เด็กสาวใช้สองมือยันโต๊ะ สองตาจ้องมองซูอี้กล่าวว่าข้าชื่อกู้ถงถง ท่านชื่ออะไร ซูอี้ค่อยๆวางหนังสือลง เงยหน้ามองใบหน้าที่หมดจดงดงามนี้ กล่าวว่าข้ารู้จักเด็กคนหนึ่ง เขาชื่อสวีเตียนเตียน ชื่อพวกท่านคล้ายกันนะ กู้ถงถงขมวดคิ้วกล่าวว่าคล้ายกันตรงไหน สองคำหลังเหมือนกันเลยนี่นา อูเหวินเจอยืนอยู่ข้างกู้ถงถงอย่างประหม่ากลัวว่านางจะชกซูอี้เข้าโรงพยาบาลไปเลย โชคดีที่กู้ถงถงเพียงแค่พูดอย่างจริงจังว่า ไม่เหมือนกันสักนิด ข้าว่าเหมือนก็แล้วกัน กู้ถงถงเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดอีกว่าเข้าร่วมหน่วย 13 กับพวกเราสิ ซูอี้ถามว่าพวกท่านไม่ใช่สำนักงานเขตหรือ อูเหวินเจอฟังต่อไปไม่ไหวแล้ว กล่าวว่า หัวหน้า เขาไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเซียนจริง ๆ แล้วก็พูดกับซูอี้ว่าขอโทษด้วย หัวหน้าของพวกเราช่วงนี้อ่านนิยายแนวแฟนตาซีมากไปหน่อย ไม่เป็นไรถ้าชอบอ่านหนังสือ ก็มาซื้อที่นี่ได้ อูเหวินเจอดึงกู้ถงถงจะเดินออกไปนอกประตู กู้ถงถงกลับสะบัดมือแล้วมองเขา ต่อยหมัดเข้าใส่ใบหน้าของซูอี้ อูเหวินเจอไม่อยากจะคิดเลยจริง ๆ ด้วยแรงของกู้ถงถง หมัดนี้ถ้าโดนเข้าไป ใบหน้าของซูอี้คงจะเสียโฉมไปเลยกระมัง ซูอี้ไม่ได้ขยับแม้แต่น้อย หมัดของกู้ถงถงอยู่ห่างจากสันจมูกของซูอี้เพียงครึ่งเซนติเมตร ก็หยุดลง ลมหมัดพัดหวีดหวิว พัดจนผมของซูอี้ยุ่งเล็กน้อย ใบหน้าของกู้ถงถงก็ไม่มีสีหน้าใด ๆ กล่าวว่าท่านมั่นใจว่าหมัดนี้ของข้าจะไม่ชกลงไป ดังนั้นท่านจึงไม่หลบ ซูอี้หัวเราะเด็กผู้หญิงต่อยจะเจ็บสักแค่ไหนกันเชียว มุมปากของอูเหวินเจอกระตุกอย่างแรงต่อยทีเดียวจะเจ็บแค่ไหน เชื่อว่าหวังเต๋อกุ้ยคงมีสิทธิ์พูดมากที่สุดกระมัง หมัดนี้ข้าจะไม่หยุดแล้ว ถ้าเก่งจริงก็อย่าหลบ กู้ถงถงพูดพลางค่อยๆดึงหมัดกลับ เมื่อกำหมัดอีกครั้ง ผมยาวด้านหลังก็ขยับเบาๆ พลังปราณอันแข็งแกร่งหมุนเวียนออกมา รอบหมัดของนางแสงสว่างบิดเบี้ยวไป ถงถงท่านลืมไปแล้วหรือ หากไม่ใช่ภารกิจเร่งด่วน ผู้บำเพ็ญเซียนห้ามทำร้ายคนธรรมดา นี่คือกฎของหน่วย 13 ของเรา อูเหวินเจอรีบเข้าไป จับข้อมือของกู้ถงถงไว้ พูดอย่างประหม่าว่าหมัดนี้ของท่านถ้าชกลงไป ไม่เพียงแต่เขาจะตาย ร้านนี้ก็คงไม่เหลือ กู้ถงถงดูเหมือนจะโกรธเล็กน้อย แต่ก็ยังคงสงบพลังปราณลง พูดกับซูอี้ว่าข้าจะพิสูจน์ให้ได้ว่าท่านคือผู้บำเพ็ญเซียน เมื่อวานเด็กผู้หญิงข้างกายท่านก็เป็นผู้บำเพ็ญเซียน นางจะมาเมื่อไหร่ ซูอี้กล่าวว่าที่บ้านนางมีธุระนิดหน่อย 2-3 วันนี้คงจะไม่มา อูเหวินเจอพูดกับกู้ถงถงว่า เด็กผู้หญิงที่ท่านพูดถึง คือหลานสาวของหมอเทวดาเย่หลินเย่สยาเซวีน หมอเทวดาเย่เสียชีวิตเมื่อคืนนี้ อีก2-3 วันรอให้งานศพของตระกูลเย่เสร็จสิ้น ข้าค่อยไปหานางเพื่อลงทะเบียน กู้ถงถง ในที่สุดก็ยอมรามือภายใต้การฉุดรั้งของอูเหวินเจ๋อ เดินไปถึงประตูแล้วสบตากับซูอี้ กล่าวว่าข้าจะมาหาท่านอีก ยินดีต้อนรับเสมอ คราวหน้าถ้ามีเวลาข้าจะเลี้ยงข้าวท่าน ซูอี้พูดจบก็ก้มหน้าอ่านหนังสือของตนต่อ กู้ถงถงกล่าวว่าคืนนี้เลย ซูอี้ถึงกับอดไม่ได้ที่จะตะลึง ท่านฟังไม่ออกหรือว่าข้าพูดตามมารยาท คราวหน้าถ้ามีเวลาหมายความว่าวันนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้ข้าไม่มีเวลา คืนนี้แหละที่ร้านบุฟเฟ่หม้อไฟนอกประตูตะวันออกของมหาวิทยาลัย กู้ถงถงไม่ให้โอกาสซูอี้ปฏิเสธ พูดจบก็พาอูเหวินเจอเดินจากไป อูเหวินเจอเดินตามหลังไปสองก้าว ในที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะถามว่า ท่านแน่ใจจริงๆ หรือว่าเขาเป็นผู้บำเพ็ญเซียน กู้ถงถงพยักหน้าอย่างสับสนเล็กน้อย เคทำให้ข้ารู้สึกคุ้นเคยมาก เหมือนเคยเจอที่ไหนสักแห่ง แต่ก่อนเมื่อวานนี้ข้ากับเขาไม่เคยเจอกันแน่นอน แล้วก็เด็กผู้หญิงอีกคนเมื่อคืน ท่านหมายถึงเด็กสาวตระกูลเย่นั่นหรือ ไม่ใช่อีกคนหนึ่ง นางไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเซียน แต่ก็ทำให้นางรู้สึกคุ้นเคยมาก แล้วนางก็แปลกมาก กู้ถงถงคิดอยู่ครู่ใหญ่ ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกของตนเองอย่างไร อูเหวินเจอครุ่นคิดอย่างละเอียด ถึงเด็กผู้หญิงอีกคนที่เจอเมื่อคืน แม้ว่าเขาจะมองไม่ออกว่าซูอี้เป็นผู้บำเพ็ญเซียนหรือไม่ แต่เขาก็รู้ว่า กู้ถงถงไม่ใช่คนประเภทที่หาเรื่องโดยไม่มีเหตุผล ต้องมีสาเหตุอะไรบางอย่าง นางถึงได้มั่นใจว่าซูอี้เป็นผู้บำเพ็ญเซียน ผู้บำเพ็ญเซียนในปัจจุบัน ในหน่วย 13 ของพวกเขาส่วนใหญ่จะมีบันทึกไว้ พวกเขาก็ยึดมั่นในหลักการหนึ่งมาโดยตลอด เจอคนหนึ่งลงทะเบียนคนหนึ่ง และส่วนใหญ่ก็จะเตือนเล็กน้อย ไม่ให้ผู้บำเพ็ญเซียนเหล่านี้ทำตามอำเภอใจ ถ้าซูอี้เป็นผู้บำเพ็ญเซียน แล้วเขามีระดับพลังเท่าไหร่จริงสิเจ้าหวังเต๋อกุ้ยนั่นเป็นเพื่อนของหมอเทวดาเยี่ยตอนนี้หมอเทวดาเยี่ยเสียชีวิตแล้วพวกเราควรจะให้เขาไปแสดงความเคารพศพสักหน่อยหรือไม่ถือโอกาสถามเด็กผู้หญิงตระกูลเยี่ยนั่นหวังเต๋อกุ้ยเคยคุกคามซูอี้จริงหรือไม่อูเหวินเจอพลันรู้สึกว่าซูอี้เจ้าหมอนี่ที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยดูเหมือนจะไม่น่าไว้วางใจเสียแล้วถ้าซูอี้เป็นผู้บำเพ็ญเซียนจริงๆแต่กลับแกล้งทำเป็นคนธรรมดายังโทรศัพท์ให้เขาไปจัดการหวังเต๋อกุ้ยนี่มันไม่ใช่ว่าใช้เขาเป็นเครื่องมือหรอกหรือหวังเต๋อกุ้ยหงุดหงิดมากถูกขังอยู่ในห้องมืดทั้งคืนอูเหวินเจอวิ่งมาถามเขาว่าต้องการจะทำอะไรกับซูอี้หวังเต๋อกุ้ยตอนนั้นก็ร้องโอดครวญบอกว่าตนเองต้องการจะปกป้องซูอี้และเย่สยาเซวินพวกเขาผลคือกู้ถงถงก็ซัดเขาอีกชุดใหญ่3 หมัด 5 หมัดเผลอแป๊บเดียวก็ซัดเขาจนสลบไปพอตื่นขึ้นมาสิ่งแรกที่เห็นกู้ถงถงก็ยืนอยู่ตรงหน้าเขาอีกแล้วหวังเต๋อกุ้ยนั่งยองๆอยู่มุมเตียงในห้องมืดอ้อนวอนกู้ถงถงอย่างน่าสงสารว่าข้าผิดไปแล้วผิดไปจริงๆแต่อย่างน้อยก็บอกข้าหน่อยได้ไหมว่าข้าผิดตรงไหนตอนนี้ในใจของเขาแทบจะพังทลายเมื่อก่อนหัวหน้าหยางของหน่วย13เป็นคนเจ้าเล่ห์ตราบใดที่ผู้บำเพ็ญเซียนไม่ทำเรื่องที่เกินเลยเกินไปเขาก็มักจะทำเป็นมองไม่เห็นแล้วก็ไม่ค่อยลงมือตอนนี้ไม่รู้ว่าเจ้าฆาตกรคนไหนดันให้กู้ถงถงขึ้นมาเป็นหัวหน้านี่มันไม่ใช่ว่าจะป่วนทั้งโลกผู้บำเพ็ญเซียนหรือนี่มันอาวุธมนุษย์ชัดๆเมื่อก่อนตอนหัวหน้าหยางอยู่อาวุธชิ้นนี้อย่างน้อยก็ยังรู้จักหนักเบาตราบใดที่หัวหน้าหยางไม่ให้ลงมือนางก็ไม่ค่อยลงมือตอนนี้ดีแล้วให้กู้ถงถงเป็นหัวหน้าผู้บำเพ็ญเซียนในโลกนี้ใครก็ตามที่อวดดีหน่อยทำเกินเลยหน่อยเกรงว่าจะต้องโดนซัดจนน่วมเราหวังท่านอย่าเข้าใจผิดข้าก็ไม่ใช่คนที่จะล้างแค้นส่วนตัวอูเหวินเจอกระแอมเบาๆกล่าวว่าจริงๆแล้วซูอี้โทรหาข้าบอกว่าท่านคอยตามเขาตลอดเวลาคิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายข้าถึงได้พาพี่สาวของข้ามา